งไปเลย แอนและและและมีคนหูด้วย ฟังเสียงไอ้ว่าใจเสียงผมมาฟังไปแล้ว ศิลปินท่านต่อไป แล้วแต่อ้ายกะ แม่เป็นห้องว่าอ้ายอ้าไว้อย่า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 น้องไว้ว่าไปเลยละนะครับ
อยู่อยู่นี่แหละครับ
โอ้ ขอต้อนรับกับไอ้เท่อุเทนพรหมินทร์ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ เซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์เดินขึ้นเวทีเองเลย
อ๋อครับผมวันนี้ไม่ได้มาคนเดียววันนี้มาโดยครูบาอาจารย์
นะครับ ครับผมเป็นอาจารย์สอนดุริยางค์นะครับ
แน่ ครับ ครับ
เป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้ กับนักเรียนโรงเรียนยุพราชนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ
แม่แล้ว
ดนตรีนะครับโดยเฉพาะเครื่องเป่านะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์วิเศษบุญนนท์ครับ แล้วก็มี รุ่นพี่แห่งคนครับ
ครับ
ไปสร้างชื่อเสียงนะครับเล่นดนตรีอยู่ในกรุงเทพนะครับไปเป็น เป็นฮ้องมือ arrange อย่างสักอย่างหนึ่งนะครับทำเกี่ยวกับ
อืม
ดนตรี backup ให้กับบริษัท เจ เอส แอล นะครับ
ครับ
เชิญพี่โรจน์ครับพี่โรจน์ครับ ไปหมกตัวอยู่บนรถรถเบียร์นะครับ ตกลงกันอย่างกันไหมก่อน เพลงอย่างก็
เพลงเพลงเพลงเอาใจไม่ยกเว้ย ผมห้องผมห้องเปิ้นว่าไอ้เท่นะครับแต่ว่าเปิ้นจะอายุน้อยหรอกผมแต่ว่าบ่ใช่อย่างคือคนคนศิลปินหรือว่านักร้องเราก็นักจัดรายการเลยอย่างเนี้ยนะครับเวลาเขาอู้เขาก็จะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับให้เกียรติกันนะ
ให้เกียรติ
นะ เขาก็เลยจะฮ้องว่าไอ้เท่นะครับไอ้เท่ก็จะฮ้องผมว่าไอ้น้องนะครับจริงๆผมแต่ฮ้องว่าไอ้ไว้
ครับผม ก็
ก็สีจะแตกต่างกันแล้วไปนะครับ
น้องไว้น้องไว้
น้องไว้นะครับ
ขอบคุณไอ้น้องนะครับวันนี้ตะกี้ตอนแรกเล่นเซตแล้วจะปิกเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนบอกว่ารบกวนนะครับให้ช่วยเล่นกีตาร์ให้ตัวเองนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ต้องบอกว่าดีใจนะครับที่ได้มาอยู่บนเวทีนี้นะครับ ผมได้ได้รับคำสั่งจากอาจารย์แสวงนะครับ
อ๋อ
อาจารย์โทรหานะครับ
ครับ
เมื่อสัก สองเดือนก่อนนะครับบอกว่าจะมีงานนี้นะครับผมก็รับปากทันทีเลยนะครับ
ครับ
ก็ อยากบอกว่า ยุพราชนะครับ สั่งอะไรอย่างอุเทนพรหมินทร์ได้ทุกอย่างครับ
นี่ นะครับเลือดยุพราชเราเข้มข้นนี่
ลาลา ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย และอยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย ก็อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ ก็อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ ก็อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะลาลา ลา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  ลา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  ลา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  ยินดีครับ
เฮ้อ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 ดีใจจังเลยขนาดไอ้เท่ยังไม่ได้สักบาทเนาะ นี่ก็เสียงปรบมือเหมือนเฮานะ
อย่าให้เสียหน้าครับ เดี๋ยวลงเวทีผมคืนครับ
นะครับเพลงชื่อว่าพี่สาวครับเนาะ
พี่สาวครับครับ
นะครับผมอ่ะอ่ะอ่ะ ไอ้เท่จะหูอยู่เนาะว่าเพลงพี่สาวครับเนี่ย ฮ้องว่าพี่สาวครับ
ครับผม
แต่ชื่อเพลงชื่อว่า
พี่สาวครับ
พี่สาวครับเพราะเพลงนี้เปิดขายทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ครับคือไปปี้สาวที่อื่นนี่ จะเป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับ
ไม่คือ ภาษาภาษากลางนะครับมัน มันเพิ่งมาบัญญัติขึ้นคำนี้ จริงๆไม่อยากรู้จริงๆว่าใครมันเป็นคนบัญญัติคำนี้ขึ้นมา
อ๋อปี้เนี่ย
ครับ
อ๋อ อืมเข้าใจว่าเป็น แมงป่องนะครับ
ก็โอ้
นะแบบแมงอ๋อ จะเป็นพวกแมลงอ่ะ
ครับ
มันปี้ได้ แมลงมันปี้ได้นะครับ
โอเค
เคยโดนไหมผึ้งปี้
เพิ่งต่อยกัน
อ่าผึ้งต่อย
เพิ่งต่อย
ผึ้งปี้
โอ้
นะฮะ เคยอ่า เหมือนกันนั่นนะกะ
ครับ
เนี่ยก็ที่เป็นเป็นคลิปกันอ่ะ นี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยผึ้งต่อย
ต่อยนานหรือยัง
ผึ้งต่อย ไม่ใช่ผึ้งอัน
อ๋อไปโดนอะไรต่อยมาทำไมผมขาว
มันบอกยังไง โดนอะไรต่อยมาเออผมโดน
ต่อต่อย
ต่อต่อย
ต่อยนานหรือยัง
ผึ้งต่อย
เออ
เออเนี่ย
ตกลงผึ้งหรือต่อต่อยแสดงว่าพอ
ต่อต่อต่อยต่อต่อย
อ่าแสดงว่าพอคลิปเดียวกัน
พอคลิปเดียวกัน โอ้มันต่อยหับโป้มันนี่ ต่อยกันไปต่อยกันมาเนาะมันเหมือนกับอันรู้จักพี่สาวสองพันกับโอเดดอ
ฮะ
เหมือนกันนะ อ่าอันนี้เป็นของตั้งบ้านเฮา
โอ้อะไรครับ
โอเดด
โอเด็ด
อ่าโอเดดนี่เป็นอัน
นางแบบ
สองคนเป็นกระเทยหรือกู้นะ
โอ้ผมรู้จักผมรู้จักแต่โอเด็ดที่เป็นนางแบบ
อันนั้นก็นะตัวเดี๋ยวตัวขึ้นก่อนนั่นแล้วก็อันอีพี่ขึ้นลูนบัดใจ ปี้ขึ้นก่อนกาแล้วเปิ้ลจะขึ้นทีหลังก็ถูกแล้วเหรอ ก็ปี้ขึ้นก่อนแล้วตัวขึ้นมาลูนบัดใจ เปิ้ลจะขึ้นทีหลังปี้ให้ปี้ขึ้นก่อน ก็เถียงกันอย่างเงี้ยนะครับผมอันตะกี้ที่เพลงที่เราอู้กันไปก็อู้ว่าจ๋าม่วนกันนะครับนั่นคือเพลงพี่สาวครับซึ่ง
ครับ พี่สาวครับ
ผมผมผมเลือกเพลงนี้นะครับปรึกษากันตะกี้อู้กับอันไอ้เท่ว่าเพลงไหนจะเปิงฮะไอ้เท่น่าจะเปิงกับเพลงนี้เพราะว่าดูเมื่อใดดูเมื่อใดก็บอกมีอายุเปลี่ยนแปลงสักเตือนนะครับก็เลยว่าเพลงนี้ไอ้เท่ฮ้องเปิงละฮ้องกับไข่คนใดก็เป็นปี้ไอ้เท่ได้หมดเลยอ่ะ ผมไม่รู้ผมว่าจะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่นะครับเพราะว่าหน้าตาเปิ้ลเปลี่ยนเนาะเมื่อใดก็อย่างเงี้ยเหมือนโดนสตาร์ฟไว้ด่ะอืมนะครับผมคนเนี่ยเออ
มี
ขายขายครีมเหรอครับ
ผมผมกำลังทำคอลลาเจนขายครับ
อ๋อกำลังทำคอลลาเจนตายแล้วจะได้เป็นลูกค้าแล้วครับผม
ครับรับรองเลยครับว่าถ้ากินคอลลาเจนผมนี่เป็นอมตะเลยครับ
นั่น
ครับเดี๋ยวจะเอามาให้อาจารย์
โอ้
กินตัวครับเพราะว่าเรื่องข้อเข่า นะครับ
อ๋อนึกว่าเมื่ออาจารย์กินปุ๊บผมอาจารย์จะเป็นสีนี้เป็นอมตะเลยอะ นะครับผมอันนั้นก็เป็นอาจารย์ของไอ้เท่
ครับผม
นะครับผมซึ่ง อาจารย์วิเศษนี่เป็นคนที่นะครับช่วยเหลือแล้วก็อันเป็นผู้ควบคุมวง ดุริยางค์ของโรงเรียน
ยุพราชวิทยาลัยครับ
ยุพราชนะครับผมแล้วก็เป็นอาจารย์ของไอ้เท่อุเทนพรหมมินทร์เตยแล้ววันนี้เพิ่นก็มาเป่าแซกนะครับเป่าแซกนะครับเอาเสียงให้ถูกนะครับผม
มาเล่นแซก
เล่นแซกครับมาเล่นแซกนะครับผมอ่า
มา
ก็
มาเล่นแซกหมู่
อ๋อมาเล่นแซกงู
ครับ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่
เล่น ก็มาเล่นตัวกันไงเล่น
ผมเล่นกีตาร์ผมไม่ได้เล่นแซก
ก็เล่นแซกตัวหมู่
ครับผมอ๋อแต่ว่าถ้าออกเสียงแบบเมียงๆนะเนาะ
ครับ
บางทีก็บอกอันนี้เป่าอย่างเนี้ยเป่าเช็ค เล่นอย่างเล่นเช็คโม
คือเป่าแซกหลายคน
ออกออกเสียงแบบเมียงๆเนาะ
ครับ อันนี้วันนี้อาจารย์มาเล่นแซกเดียว
อ๋อคำพูดมีเป็นเล่นอย่างครับอาจารย์ อ๋อ
เบส เบสนี่โดยเฉพาะนะครับพี่โรจน์ปกติเล่น
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดเล่นเปียโนครับ
ครับ
วันนี้
เหมือนกันเลยเนาะ
มาเล่นวันนี้มาเล่นเบสนะครับเปิ้ลเป็นระดับอาจารย์ละเปิ้ลเลยฮ้องว่า
อ๋อ ครับ
master bass
ครับอ๋อมา
เป็นระดับปรมาจารย์ละ
เนี่ย
เบสหลักเบสหลัก
นะเขาหันหน้าตาอีบันนึกเลยว่าจะเป็นคนอย่างอีเนี่ยเท่อุเทนพรหมมินทร์เนี่ยออกโทรทัศน์ก็จ้าดีหรอวะ
ติดแตะตัวน้อยเดียวซึมเข้ามาหาผมทันทีเลย
โอ้ซึมเลยครับโอ้โห
นั่งผมนั่งฟังไอ้เมินละ
ยิ่ง ยิ่งกว่า กระดาษซึมซับซับเหงื่อซับมันเนาะอ่านะครับผมแต่ถ้าเป็นผมนี่ซึมซับมากกว่าเพราะเราเราละเอียด
ครับ
ซึมซับสบายทั้งคืน อันนี้เพื่อนเล่นอ่าวันนี้เป็นกีตาร์หลวงเนาะ
เบสเบสหลวงเบสหลวง
เออ เบสหลวงนะครับผมเออเหมือนกันเลยเนี่ยอันนี้แต่อันนี้อันนี้ของน้องไว้นี่เป็นแชมป์
เป็นแชมป์
แชมป์สล้อจากรายการคุณพระช่วย
โอ
อันนี้แต้ๆเลยนะครับแชมป์สล้อจากรายการคุณพระช่วยและเป็นแชมป์สล้อตลอดกาลเลย
้ โอ้
ของรายการคุณพระช่วยเพราะรายการคุณพระช่วยเปิ้ลเจ๊งไปละ
ได้แชมป์ปุ๊บเลิกรายการ
ครับเลิกรายการไปไปป่วนที่จนเพิ่นเลิกกันนะครับผมอ่าแล้ววันที่ได้แชมป์นะครับต้องขอบอกว่าน่าปลาบปลื้มมากเลยเพราะว่า คนที่เป็นกรรมการ
ครับ
เป็นครูแอดพานุทัศน์เป็นอาจารย์มันเนี่ย
เออชะมูกันเปิงเตอะ
เลือกกันเองก็หมูเฮากับหมูนะนั่นนะ
ครับ
เอาเพื่อเสมอกันกะ คนอื่นเป็นเลือกอ๋อครับผมนี่คือน้องไว้ครับขออ่ะนี่น้องไว้โชว์สล้อแป๊บหนึ่งนะครับขอน้องไว้เดียวโชว์สล้อ
เออเปิงเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียง
เปิงเล่นด้วยกันมาเมิน เพลงต่อไป
โอเคโอเคโอเคนะครับผมสำหรับ วันนี้เพลงหนึ่งที่อยากให้ไอ้เทศฮ้องนะครับเพลงนี้หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าเป็นโลโก้แล้วก็เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้อาจารย์มโนเพ็ชรนะครับกับงานเพลงที่ชื่อว่า
ครับผม
อุ้ยคำใครฮ้องตยได้ ช่วยช่วยไอ้เทศตัวเนอร์
วิคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มีอยู่ตัวคนเดียว แม่แรงแดดออก วิคำกำเขียว เกี่ยวผักบุ้งใส่บุ้งกลางน้อง ตาก็ฟ้าก็ฟางหลังก็งุ้มก็กองอยู่กลางน้องจนมืดจนค่ำแล้วแกก็แบ่ง ผักบุ้งเป็นกรรม ส่งขาประจำเลี้ยงตัวสืบมา อุ้ยคำเคยบอก เล่าความเป็นมา ลูกผัวก่อนหน้านั้นอยู่ด้วยกัน แล้วมาวันหนึ่ง ผัวแกก็พลัน มาตายละกันเหลือเพียงลูกสาว แต่แล้วหันบ่มามีเรื่องลือชา ลูกสาวนี้ตัวป้อจา อุ้ยคำเลยอยู่ คนเดียวเปลี่ยวได้ ทุกใจทุกกายพี่น้องบ่มี อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวก็มี เป็นดีเอ็นดูหลาน แรงนี้แดดออก บ้านอุ้ยคำ เกยมาประจำอุ้ยคำไป ไหน หมู่ผักบุ้งยอดสมสองสองบ่ไหวเป็นจะได้ไปแล้วอุ้ยคำฟ้ามืดมัวหมน เมฆฝนคลึ้มดำเสียงเพลงอ่านธรรมขอให้คำไป ดี อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวก็มี เป็นดีเอ็นดูหลาน แรงนี้แดดออก บ้านอุ้ยคำ เกยมาประจำอุ้ยคำไปไหน หมู่ผักบุ้งยอดสมเศร้าสมบ่ไหวเป็นจะได้ไปแล้วอุ้ยคำฟ้ามืดมัวหมน เมฆฝนครึ้มดำผมอ่านธรรมขออุ้ยคำไป ดี
คือ
อ่ะครับผม
ใส่อารมณ์
ใส่อารมณ์
นะฮะเพราะว่าเป็นเพลงที่ ฟังแล้วก็จะรู้สึกกัดอกเท้าขึ้นตัวเพลงไปน้อยเลยเนาะ
นั่นแหละครับ
นะครับผมชีวิตของคนเฮานะครับแต่แต่แล้วเฮาจะสุขจะเศร้ามันอยู่ที่ตัวเฮาครับคุณจะฟังเพลงให้มันเศร้าคุณก็ต้องอินกับมัน
ครับ
คุณจะฮ้องเพลงให้มันม่วนคุณก็ต้องอินกับมันเพราะว่าจะม่วนจะสุขจะเศร้าอยู่ที่จิตใจนะครับผม
แม่นครับ เพราะฉะนั้น
อ่ะ
ครับ
ฉะนั้นว่า
เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปนะครับถึงจะเป็นเพลงอกหักก็ตาม นะครับฟังไปแล้วก็ยิ้มไป
อ๋อ
ไม่ต้องไปเศร้ากับมัน
เราต้องเศร้ากับมันอีก
แม่นครับ
อ๋อ มึงละกูกะเอ้ย ไปละได้ละไป
เออต้องอารมณ์นี้ อย่าไปเศร้า หัวใจดังไฟสูงสูงเธออกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของเจ้าของ จึงพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตาม ลวงตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ไงจึงมาเพ้อ โกหกหน้าตาย ใจ ก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตาม ลวงตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใจจึงมาพาพบโกหกหน้าตาย ใจ หนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใจจึงมาพาพบโกหกหน้า ตาย ใจ หนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้ไอ้น้องน้องไว้พี่โรดแล้วก็อาจารย์วิเศษนะครับ
อ่า ครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือกับไอเท่อุเทนพรหมินทร์ด้วยครับผม
ขอบพระคุณครับขอบคุณนะครับ
แล้วก็ฝากไอเท่ไว้ตัว
ครับผม
อ๋อให้ ขอเชิญอาจารย์แสวง แสวงนามสกุลเลยครับ อาจารย์แสวงมามานะแซมมามาหรือยังครับ มาละ
มาตั้งเพแล้วครับ
มาละ อาจารย์แสวงมาละแซม ถ้ามาแล้วก็แซมเลยครับ
เอาจนเฟืองไว้นะ
เอาเอาเอาไปเลยละ เป็นอาจารย์ของไอเทพแล้วนะครับผมวันนี้ ไอไอเทพนะครับผมมาด้วยคำสั่งครับจากอาจารย์นะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
เดี๋ยวจะพูดสักหน่อยครับ ผมก็อาจารย์พิเศษนะครับก็รู้สึกขอบคุณเท่นะครับในฐานะที่เป็นนักเรียนเก่ายุพราชนะครับขอวันนั้นขอกำเดียวว่าจะจัดคอนเสิร์ตจรัญที่เจียงดาวจัดครับยินดีครับมาเลยครับผมมีสักอย่างไปเองมาเองนะครับก็ขอปรบมือให้ครับเท่แห่งกรรมครับ ดังนั้นวันนี้ในฐานะที่ผมครับอาจารย์พิเศษเป็นครูเก่าของเปิ้ลเนาะซึ่งเป็นครูของหลายคนที่ไม่ได้มาวันนี้ก็คงเป็นตัวแทนครูโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย มอบช่อดอกไม้ ให้กับเท่ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าที่ได้มาช่วยงานวันนี้นะครับ ครับเชิญอาจารย์พิเศษเลยครับ
ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระทึกนะครับผม ขอบคุณครับผมเวลาถ่ายรูปนะครับหมูเฮาก็จะเงียบกันนะครับเนื่องจากว่ากลัวเสียงเข้ากล้อง
โอ้
โอ้ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปจะถ่ายวิดีโอเดี๋ยวก่อนไอ้เท่ฟังไปเถอะไอ้เท่ไอ้เท่เราต้องบไดีลืมว่า อันนี้จะฝากไว้ก่อนว่า
ครับ
ถ้าไปที่ไหนนะครับเราต้องเตือนคุณผู้ฟังว่าน้ำมันแปลง กล้าแหงเต้าเก่า ประหยัดไฟบ้านไผ่บ้านมัน เริ่มต้นที่ตัวเฮาครับ
ครับ
คุ้มค่า
ทุกนาท
ทุกีนาที ดูที
ดูทีว
วีสี
ี ช่อง
บ้านเขา วันนี้ดูบ้านเฮานะครับผมต้องไปดูบ้านเขานะครับผมจะคุ้มค่าทุกนาทีเลยขอบคุณเจ้านะครับผม
โอเค โอ้ ครับผม
เอาหน้ากากออก มามามา ไปเยี่ยวอันนี้
เหี่ยว
เอาเอาเอาไปเถอะ
เอานั่นไปใส่
อ๋อยังถ่ายอยู่เลยเนี่ย
เออปิดปิดปิด
เออได้ไหมได้
เออ